รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์จำกัด และสวนดุสิตโพล เสนอ
วัยรุ่นเป็นช่วงสำคัญของชีวิต ความคิดคือพลังของพวกเรา วัยเรียนรู้สิ่งใหม่ วัยเปิดใจค้นหามีความกล้าคิดอย่างสร้างสรรค์มาร่วมกันแชร์ความคิด แชร์ชีวิต แชร์ประสบการณ์ เพื่อลดช่องว่างระหว่างสองวัย สร้างความเข้าใจ กับนายฟอร์ที
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี เครื่องดื่มแซสซี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nine for Teen นะครับรายการที่จะได้เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วก็ลดช่องว่างระหว่างวัยทำความเข้าใจกันนะครับอยู่กับผมแทนธนารัตน์พัฒนศิรินะครับและวันนี้นอกจากแทนจะมาแล้วก็ยังมีทั้งสองทีมที่อยู่ข้างๆแทนแล้วด้วยตอนนี้นะครับแนะนำทีมเด็กแนวกันก่อนดีกว่านะครับน้องเฟิร์นศศิมาภรณ์เครือละม้ายนั่นเองนะคะสวัสดีครับน้องเฟิร์นนี่มอะไรแล้วคะ
ค่ะนี่ค่ะ มห้าแล้วค่ะ
มห้าแล้วมาจากราชบุรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องจ๊ะเกียรติขจรไท้สุนนั่นเองนะครับโตกว่าปีหนึ่งเป็นม หก นะครับมาอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นทีมผู้ใหญ่ใจกว้างของเรานะครับทั้งสองคนนะครับดูโตกว่าเยอะเลยนะครับพี่ดาวอภิสรานุตยกุลครับสวัสดีครับและก็พี่พีททองเจือครับผมสวัสดีครับมีสองทีมแล้วตอนนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งท่านที่อยู่ข้างๆแทนนะครับนี่คือกุนซือของเราในวันนี้นะครับคุณคัชชาตาธงสินทุศักดิ์หรือว่าครูติ๊กนั่นเองนะครับสวัสดีครูติ๊กครับครูติ๊กก็จะเป็นนักจิตวิทยาคลินิกโรงพยาบาลมนารมด้วยส่วนวันนี้นะครับเราจะมาคุยในประเด็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปชม
จะโดสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ผมคิดว่าวัยรุ่นไทยควรที่จะสนใจการเมืองครับ
ควรดูข่าวให้เป็นประจำเพราะจะได้ดูสถานการณ์บ้านเมืองได้ไม่ได้หมกมุ่นมัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ
บางทีมันก็ดูน่าเบื่อแต่ว่าเราก็ต้องมีส่วนร่วม
พอคนหนึงโกงอีกฝ่ายก็มาประท้วงเรียกร้อง พออีกฝ่ายโกงอีกฝ่ายก็มาประท้วงกันอีก มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ
อยากให้นักการเมืองของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่คดโกง เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบประชาชน
หนูอยากให้นักการเมืองเป็นคนที่มีจิตใจดีกว่านี้ อารมณ์เย็นกว่านี้ ไม่โกรธง่าย ไม่ใช้อารมณ์
ซื่อสัตย์กับประชาชนอย่างเงี้ยครับ อย่างที่สโลแกนตอนหาเสียง
ช่วยกันคิดถึงประเทศชาติให้เยอะๆครับ
อยากให้ซื่อสัตย์แล้วก็ทำตามนโยบายที่ตัวเองได้บอกตอนแรกไว้ค่ะ
อยากให้คนไทยรักกันเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ มีความสามัคคี มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ขนาดตอนน้ำท่วมเนี้ยค่ะ คนไทยยังรักยังสามัคคียังช่วยเหลือกันได้เลย หนูว่าน่าจะทำได้นะคะ ที่กลับมารักกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็สำคัญมากๆในประเทศเรานะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องวัยรุ่นไทยคิดยังไงกับการเมือง ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่โพลจัดหนักกันก่อนนะครับ โดยสวนดุสิตโพลดูว่าผลสำรวจจะเป็นยังไงนะครับวัยรุ่นไทยควรใส่ใจหรือมีส่วนร่วมทางการเมืองหรือไม่นะครับ อันดับหนึ่งบอกว่าควร หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวอย่างเช่น มันติดตามข่าวสารบ้านเมืองทางสื่อต่างๆ แสดงความคิดเห็นในเวทีต่างๆ ที่บอกว่าไม่ควรนี่มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกเขาบอกว่าการเมืองไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับ มันไม่เป็นประชาธิปไตย มีแต่นักการเมืองไม่ดี ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ตั้งใจเรียนก็ดีกว่านะครับ อีกหนึ่งโพลครับผม วัยรุ่นไทยรู้สึกอย่างไรต่อการเมืองไทยในปัจจุบันนะครับ อันดับหนึ่งบอกว่าเบื่อ มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งชิงดี อยากมีอำนาจ อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสองบอกว่ามุ่งหวังแต่ผลประโยชน์เงินทอง ทุจริต คอร์รัปชัน นี่วัยรุ่นคิดอย่างนี้นะครับ และอันดับสามบอกว่าไม่พัฒนานักการเมืองไม่เป็นแบบอย่างที่ดีถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือโพลจัดหนักของเรานั่นเองนะครับ น้องเฟิร์นมีความสนใจเรื่องของการเมืองไหมคะ
สนใจค่ะ
สนใจมากน้อยขนาดไหนเอ่ย
ก็มากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยหนูก็เป็นเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเยาวชนไทยคนหนึ่งดังนั้นหนูก็ต้องสนใจในเรื่องของการเมืองเพื่อว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไง
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมน้องจ๊ะครับ
การเมืองตอนนี้คือมันผมคิดว่ามันไม่ไม่ได้พัฒนาขึ้นเท่าไหร่ครับ เหมือนลืมหน้าที่ของตัวเองไปว่า
ครับผม
เขาถูกเลือกมาเพื่ออะไร
อืม
อย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่หลาย ๆ ฝ่ายอาจจะยังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แต่หนูคิดว่าสักวันหนึ่งยังไงเราเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วสักวันหนึ่งประเทศไทยของเราก็จะต้องเจริญก้าวหน้าต่อไปอะค่ะ
ครับผมยังเชื่อมั่นอยู่
ยังเชื่อมั่นอยู่ค่ะคนไทยต้องรักกัน
ดีมากครับ เราต้องการความเชื่อมั่นจากวัยรุ่นยุคใหม่นะครับมาที่วัยรุ่นยุคเก่าบ้างนะครับ
ยุคใหม่
พี่ดาวกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการเมืองตอนนี้ไม่ไม่เอาไม่เอาของผู้ใหญ่เอาของที่บ้านเพราะว่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก
อย่างอย่างคือเด็กๆ ก็อย่างอย่างลูกพี่ดาวตอนนี้หกขวบ แต่ถามว่าเด็กหกขวบจะรู้เรื่องการเมืองแบบภาพรวมเลยไหม มันก็อาจจะยังเป็นสิ่งที่ยากไป แต่ว่าเราสามารถสอนหลักการของประชาธิปไตย เอาเรื่องประชาธิปไตยกันละกัน อย่างเช่นว่า อย่างเด็กหกขวบเนี่ยก็จะเริ่มมีเพื่อนละก็จะเริ่มมีสังคม มีเพื่อนมาเล่นที่บ้าน สมมติเพื่อนมาสามคน
ครับ
บวกเขาเป็นสี่คน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเราอยากเล่นซ่อนหา แต่ว่าเพื่อนอีกคนบอกว่าไม่เอาอ่ะเราอยากวาดรูปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตกลงกันไม่ได้เอ๊ะจะเอายังไงโอเคยกมือใครอยากเล่นซ่อนหาเอาซ่อนหาสามคนเอาใครอยากวาดรูปวาดรูปหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเราจะเล่นซ่อนหานะลูกเพราะเสียงส่วนใหญ่
อืม ครับ
อันนี้คือเป็นประชาธิปไตยหรือว่าหลักการเบสิกพื้นฐานที่เราสามารถที่จะสอนเด็กโดยแฝงเข้าไปอยู่ในการเล่น
อืม ครับ นี่ก็คือวิธีการปลูกฝังโดยการที่ไม่ได้เอาเรื่องเครียดอะไรมาเอาเรื่องเรื่องง่ายๆเรื่องประจำวัน
ใช่ใช่ อ่า เนี่ยเรื่องที่เราเจอไงแบบอ้าวแล้วทำไมไม่ได้วาดรูปก็เพราะว่าเพื่อนคนส่วนใหญ่สามคนเขาอยากซ่อนหาโอเคนะอย่างเงี้ยคือเด็กก็เข้าใจ
ครับ อ่าโอเค ครับผม
ก็เป็นการฝึกพื้นฐานแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ทางของพี่พีทล่ะครับที่บ้านนี่ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ก็มีเก้าเจ็ดแล้วก็ห้า
เก้า เก้าเจ็ดห้าแหมเกือบครบทุกช่องเลยนะครับ
ครับผม เกือบว่าเกือบครับ
เก้าเจ็ดห้าแล้วเป็นยังไงครับที่ที่บ้านมีการปลูกฝังเรื่องการเมืองยังไงบ้างไหมครับ
ถ้ามีการโหวตเนี่ยส่วนมาก จะมีคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ต้อง motivate ก็คือต้องพยายาม บอกเขาว่า หลาย ๆ ครั้งที่เราไม่ถูกใจแต่เราจำเป็นต้องทำตามเสียงข้างมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่เรา มีความเห็นร่วมกัน ก็คือต้องต้องต้องให้เขามองในจุดจุดเดียวกันในจุดสุดท้ายว่าเราต้องการไปที่ไหน
อ่าครับผม
เป็นประเด็นที่ค่อนข้างยากพอสมควรที่จะ
ครับผม
ดูแลทั้งสามคนให้ happy ตลอดเวลา
ครับผมต้องปรึกษาคุณครูติ๊กดีกว่า อย่างนี้จะทำยังไงดีครับวัยรุ่นไทยหรือว่าควรจะสนใจเรื่องการเมืองไหมหรือว่าเรามีวิธีที่จะดูดูแลเด็กในบ้านยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อืม เจ็ดแปด ปีนี้เนี่ยเป็นความวุ่นวายของบ้านเมืองเรามากนะคะ เราจะเห็นว่าโพลเนี่ยบอกเลยว่าเด็กรู้สึกเบื่อกับการเมืองนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเด็กอย่างเดียวนะ บางทีผู้ใหญ่หลายๆคนก็รู้สึกเครียดกับการเมืองเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้มาดูว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับการเมืองในรูปแบบของวัยรุ่นหรือว่าปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กยังไง
ครับ
นะคะ ก็คือว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เมื่อลูกยังอยู่ในวัยเด็ก อย่างที่คุณดาวพูดก็คือว่ามีการพูดคุยนะคะถึง ระบบประชาธิปไตยแบบเด็กๆนั่นคือการโหวต
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เด็กได้คิดพิจารณาเหตุผลแบบเด็กๆก่อนนะคะ และยอมรับกติกาเงื่อนไขของสังคมหรือว่าของกลุ่ม อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่น เขาจะมีวิจารณญาณนะคะ มองความเป็นเหตุและผลได้นะคะ มีความคิดว่าแบบนี้ผิดแบบนี้ถูกแยกแยะได้นะคะ
ครับผมอ่ะก็เกริ่นเบรกนี้แค่นี้ก่อนนะครับอันนี้แค่ซอฟต์ๆนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเข้มข้นขึ้นเตรียมตัวไว้นะคะแต่รายการเราไม่เครียดนะยิ้มได้สบาย
เครียดตรงพิธีกรเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกลับมาคุยจัดเต็มกันครับพักสักครู่กับ nine for Teen ครับผม
กับนายฟอร์ที